เมื่อพูดถึง Peel P50 หลายคนอาจยิ้มหรือแปลกใจ มันเป็นรถยนต์ที่เล็กที่สุดในโลกที่เคยผลิตจริงๆ และถูกบันทึกใน Guinness World Record รถคันนี้เป็นตัวอย่างแห่งนวัตกรรมที่ท้าทายขีดจำกัดขององค์การออกแบบยานยนต์ ความแปลกประหลาดของมันทำให้มันกลายเป็นตำนานในโลกของรถคลาสสิกและไมโครคาร์ Peel P50 สร้างขึ้นครั้งแรกในช่วงปีค.ศ. ศาลา 1962 ถึง 1965 โดยบริษัท Peel Engineering ที่เกาะ Isle of Man มันมีโครงสร้างแบบ 3 ล้อ ล้อเดียวอยู่ด้านหลังและ 2 ล้อที่ด้านหน้า และมีประตูเพียงบานเดียวทางฝั่งซ้าย บอดี้ของมันทำจากโครงไฟเบอร์กลาส น้ำหนักโดยรวมของรถอยู่ในระดับเบามากเพียงประมาณ 59 กิโลกรัม ประมาณ 130 ปอนด์ มิติตัวรถโดยรวมอยู่ที่ความยาวเฉลี่ยประมาณ 1.34 เมตร ประมาณ 54 นิ้ว และความกว้างไม่ถึง 1.04 เมตร แรงขับเคลื่อนมาจากเครื่องยนต์ มอเตอร์ไซค์ขนาดเล็ก ใช้เครื่องยนต์สูบเดียว DKW ขนาด 49 ซีซี ที่ผลิตแรงม้าราว 4.2 ถึง 4.5 แรงม้าระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ธรรมดา 3 จังหวะ ไม่มีเกียร์ถอยหลัง เนื่องจากไม่มีเกียร์ถอยหลัง จึงมีด้ามจับที่ส่วนท้ายของรถให้ผู้ขับออกมาทำการ ยอกลากรถเพื่อพลิกตัวกลับได้ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณแทบไม่เคยเจอในรถยนต์ทั่วไป ความเร็วสูงสุดของ Peel P50 อยู่ที่ประมาณ 38 ไมล์ต่อชั่วโมง ประมาณ 61 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีเยี่ยมตามคำโฆษณา มีผู้กล่าวว่า P50 สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ถึง 100 ไมล์ต่อแกลลอน ในมาตรฐานอังกฤษ ในยุคสมัยนั้นรถคันนี้ถูกโฆษณาว่า รับผู้ใหญ่หนึ่งคนและถุงช้อปปิ้งหนึ่งถุง ซึ่งสะท้อนแนวคิดรถสำหรับเมืองที่มีพื้นที่จำกัด แม้จะมีขนาดจิ๋วแต่ Peel P50 เคยสร้างเสียงฮือฮามามากมายหนึ่งในการแสดงที่โด่งดังคือ Jeremy Clarkson ขับ P50 ผ่านอาคาร BBC Television Center ในรายการ Top Gear ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่โดดเด่นและถูกจดจำจนกลายเป็นตำนาน และในโครงการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ช่วงหนึ่งมีการนำ P50 ขึ้นลิฟต์เพื่อขับไปรอบๆทางเดินชมวิวบนยอด Blackpool Tower เป็นอีกเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงความแปลกประหลาดและท้าทายของดีไซน์ การผลิตต้นฉบับมีจำนวนจำกัด มีรายงานว่าผลิตไว้ประมาณ 50 คัน ปัจจุบันมีเพียงไม่กี่คันที่ยังหลงเหลืออยู่ในสภาพสมบูรณ์ บางแหล่งกล่าวว่าเหลือประมาณ 27 คันหนึ่งในคันที่เคยถูกประมูลขายในปี 2016 และได้รับราคาสูงถึง 176,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หลังจากช่วงยุค 1960S บริษัท Peel เดิมปิดตัวในปี 1974 แต่ในปี 2010 มีการฟื้นแบรนด์ Peel Engineering ขึ้นใหม่ในอังกฤษและกลับมาผลิตรุ่น P50 อีกครั้งทั้งรุ่นเครื่องยนต์สันดาปภายในและรุ่นไฟฟ้า รุ่นใหม่เหล่านี้ยังคงรักษารูปลักษณ์ภายนอกที่ใกล้เคียงกับรุ่นดั้งเดิม แต่มีการปรับปรุงทางด้านระบบกันสะเทือน ระบบบังคับเลี้ยวและเพิ่มเกียร์ถอยหลังให้ใช้งานได้จริงตามกฎหมายจราจรปัจจุบัน รุ่นไฟฟ้ามีมอเตอร์ DC แบบไร้แปรงที่แรงราว 2.3 กิโลวัตต์ และรุ่นเครื่องยนต์เบนซินใช้เครื่อง 49 ซีซี แบบ 4 จังหวะพร้อมเกียร์ CVT ความแปลกประหลาดและความน่ารักของ Peel P50 ทำให้มันกลายเป็นไอคอนในโลกรถยนต์ ในสายตาของแฟนรถคลาสสิกหรือผู้ที่ชื่นชอบรถแปลกๆ มันไม่ใช่รถที่เหมาะกับการใช้เป็นยานพาหนะหลัก แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การสร้างสรรค์ที่ไม่มีขอบเขต หลายคนสะสมรถรุ่นนี้เพื่อแสดงในพิพิธภัณฑ์หรือจัดแสดงในงานแสดงรถคลาสสิก และแม้แต่ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยียานยนต์ก้าวหน้า รถจิ๋วคันนี้ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับแนวคิดรถขนาดเล็กหรือรถไฟฟ้าสำหรับเมือง สำหรับการเล่าเรื่องบน YouTube หากคุณทำบทความวิดีโอลงช่องคุณอาจเริ่มด้วยภาพมุมกว้างของรถคันนี้เคลื่อนที่อย่างช้าๆ พร้อมเสียงบรรยายถึงความเล็ก ที่มีเจ้าของนั่งได้หนึ่งคนและถุงช้อปปิ้งหนึ่งใบ แล้วตัดเข้าสู่ประวัติของ Peel Engineering และผู้สร้างรถติดตามด้วยการเจาะลึกสเปคเครื่องยนต์ มิติการขับเคลื่อนที่แปลกประหลาดการไม่มีเกียร์ถอยหลังการ ยอกลาก กลับรถและเรื่องเล่าจากการปรากฏตัวในทีวี เช่นการที่เจเรมี่ คลาร์กสันขับเข้าผ่านอาคาร BBC ตรงกลางรายการท็อปเกียร์จนกลายเป็นภาพจดจำต่อด้วยการพูดถึงการฟื้นแบรนด์และการผลิตรุ่นใหม่ทั้งแบบไฟฟ้าและเบนซิน จากนั้นคุณอาจปิดท้ายด้วยมุมมองอนาคต รถจิ๋วรถไฟฟ้าและแนวคิดของ รถสำหรับเมือง ที่อาจได้แรงบันดาลใจจาก Peel P50 พร้อมใส่ภาพถ่ายสวยๆ ใกล้ชิดและคลิปสั้นๆ ของรถขณะเคลื่อนตัว